อืม ครับ แค่นี้ก็คิดถึงผมแล้วเหรอ ได้ ไว้กลับมาจะโทรหาคุณ บ๊ายบาย
ค่ะ
Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what spring's like on Jupiter and Mars. In other words,
In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me.
วางใจเธอกัปตันกู้บังคับเครื่องเอง
Fill my heart with song
เธอต้องไปดูการแสดงบรอดเวย์ทันแน่
ไม่ใช่สักหน่อย ฉันดูเวลาต่างหากว่าก่อนการแสดงฉันจะได้ไปช้อปปิ้งหรือเปล่า
โอ้ ท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ทุกท่านเห็นอยู่เรียกว่าฮาโล ฟ้าหลังฝนละอองน้ำในบรรยากาศกระทบกับแสงพระอาทิตย์กลายเป็นรัศมี พวกเราผ่านพายุฝนมาได้อย่างราบรื่นแล้ว